โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Salty Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิด Gacha ตู้เอมิเลียรอบสุดท้ายนะครับ โดยจะเปิดทั้งหมด 1,000 เพชรที่เหลือ แล้วก็ 10 ตัวครับ ผมมี 10 ตัวกับ 1,000 เพชรตามไปฟาร์มมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเปิดเลยดีกว่าครับ ผมจะเปิดครั้งสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่าผมจะไม่เปิดแล้ว มันเปลืองไปแล้ว เก็บไว้เปิดตัวอื่นมั้ง เนี่ย ผมเสียเวลา ยากลำบาก แสนเข็ญ มาตั้ง2วันในการนั่งฟาร์มด้าน เดี๋ยวผมจะคลิปอีกที ผมเปิดแค่2รอบพอแล้วไม่เปิดแล้ว ไม่ได้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันคงไม่อยากให้เรามานะ ถ้าไม่ออกมาเอมิเลียใจร้าย เศร้าเลย เอาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ตัวฟรีกัน ดูดิ จอไหม ตัวฟรีนี่มีอะไรดีไหม ใครๆเปิดตัวฟรีได้อะไรดีบ้างเนี่ย บอกผมด้วยก็ดีนะ ผมไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ห้าอะไรเลย ดูดิ ทอง ทอง ลุงไหม ไม่ชมพูเลย ไปสคริปต์ ปาบ โอเค หมด จบมาง่ายได้ตัวที่ฟาร์มมา จริงมันยังฟาร์มได้ต่อนะ แต่ผมคิดว่าผมไม่เอาแล้ว เอาแค่นี้พอแล้ว พอทำไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว เปลืองเพชรไป ผมไม่อยากมาเสียตู้นี้ตั้งเยอะ ผมเสียไปเยอะแล้วนะเนี่ย 6,000 เม็ด อันนี้ก็ 7,000 เม็ดละ โอเค ครั้งสุดท้าย ไปเปิดแล้ว ไป โห ทองเลย เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้อะไรเลย โห แม่งเอ้ย ไม่มีจริงอะ ไม่มีจริง ไม่มี โอ้โห ไม่มี โอเคครับ ก็ขอจบ Game เท่านี้เลยครับ ผมไม่เปิดแล้วละครับ ไม่ออกก็ไม่ออก จะเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แม่งเอ้ย ไม่ออก บาย ไม่เจ